ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปซิปโต้เนาะวันนี้พี่จะมา แอปซิปโต้อะไรล่ะ เอาใหม่ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซิปโต้ไทยแลนด์นะคะ วันนี้พี่จะมาสอนน้องข้าวฟ่างนะคะสำหรับที่ถามพี่ว่า ลืมอ่ะ ใครรู้ถามก็นั่นแหละ รูปอันนี้นะคะ ที่น้องข้าวฟ่างเขาถามมาว่าพี่ทำยังไงเหรอคะที่มีรูปอันใหญ่ๆอ่ะที่อยู่บนช่องพี่ก็คือ กดแก้ไขช่องนะคะ เราเพื่อเราจะได้เป็นโปรไฟล์เนาะ กดเข้ามาใช่ไหมก็จะก็มันจะมีอยู่ข้างหน้านะ นี่มีสองอันแต่ว่า อันเนี้ยไม่ใช่นะ ต้องเลือกเป็นหน้าข้างหลังนะคะ ก็กดไอ้กล้องถ่ายรูปแบบเนี้ยเพื่อเลือกรูปใช่ไหมแล้วกดแล้วก็เลือกรูปหรือจะถ่ายรูปก็แล้วแต่เนาะพี่ก็จะเป็นเลือกรูปนะคะ เพราะว่า บางคนไม่อยากเลือกอะเนาะ คือพี่ไปตะลุยแมปมาแล้วเก็บรูปไป ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะๆเลยก็ว่าได้นะ พี่เป็นคนไปเจออะไรดีๆแล้ว ชอบอะนะ ก็พอเราเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะขึ้นเป็นรูปใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นช่องที่ มันไม่มี มันไม่มีไอ้รูปใหญ่ๆข้างบนนะคะ ยกตัวอย่างช่องน้องนะ น้องต้องทำตามที่พี่บอกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้เลยค่ะนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ